ถ้า renovate บ้านเนี่ยเล็กน้อยห้องเดียวอย่างเงี้ยพี่จะจ้างช่างหรือทำเอง
ถ้าเป็นสมัยก่อนตอนยังวัยรุ่นอยู่ก็อาจจะทำเองนะคะ แต่ปัจจุบันน่ะด้วยความที่แบบเราไม่มีเวลา เราก็อาจจะให้ช่างมาดูมาวัดหน้างานอะไรให้เราอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราดีกว่าค่ะ ปัจจุบันจินตนาการไม่มีแล้วค่ะค่ะ
จ้างช่างค่ะ เพราะว่ามีทีมติดตั้งก็จะติดได้สวยงามกว่า เพราะถ้าติดตั้งเองน่าจะไม่ได้
ต้องจ้างช่างค่ะ ทำเองไม่ได้
ทำเอง
เพราะว่า
ประหยัดตังค์
จ้างช่างเพราะว่าทำเองไม่เป็น
จะจ้างช่างค่ะ เพราะว่าทำไม่เป็น
จ้างช่างเพราะว่าฝีมือมันต้องดีกว่าเราทำเองหรือเปล่าจ้างช่างจ้างช่างมันเนียนกว่ามันสวยกว่าแล้วมันจบ
จ้างช่างเฮ้ยเขาทำเองคงลำบากอ่ะ
จ้างช่างค่ะ เพราะว่าช่างน่าจะ professional มากกว่า แล้วก็ไม่ต้องปวดหัว จะต้องมาคุมงานยังไงอะไรเงี้ยคุยกับคนคนเดียวได้
จ้างช่างค่ะ เพราะว่าทำไม่เป็น
ต้องดูว่าความสำคัญมันคืออะไร อย่างเช่น เล็กๆน้อยๆของเรามันไม่เท่ากันเนาะ ถ้าสมมติมันสำคัญก็คงจ้างช่าง ที่มันอาจจะมี detail เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คงจ้างช่างดีกว่าทำเองเนาะทำเองปวดหัว
ให้ขวัญใจติด
อุ้ยอะไรอ่ะ ถ้าสำหรับเราเราจะใช้ช่างติด เพราะว่ามันจะได้ความเนียบที่ตามที่เราต้องการ แล้วก็มันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะว่าเราไม่มีความรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย อาจจะมีการต่อลายหรืออะไรก็แล้วแต่ใช้ช่างก็มั่นใจ เพราะว่าซื้อวอลที่ไหนก็ใช้ช่างที่นั่นก็ครบจบเลย
ถ้าติดตั้งเล็กๆน้อยๆก็ติดตั้งเองครับ เพราะว่าเราสามารถออกแบบยังไงก็ได้ บางทีช่างอาจจะติดตั้งแล้วแบบไม่ถูกใจเราอะไรอย่างนี้
ถ้าทำบ้านใหม่อ่ะจะจ้างช่างหรือทำเอง
โอ้โห ขอคิดก่อนไปหาคนอื่นก่อน
<laughs>